นกแก้วบลูโกลด์มาคอ เป็นนกที่มีถิ่นกำเนิด
เออปล่อยมันขี่ไป
ทางทวีปอเมริกาใต้ เป็นนกแก้วขนาดใหญ่ชอบหากินอยู่กันเป็นฝูง
เกาหัวมันเกาหัวมัน
นกแก้วบลูโกลด์มาคอมีลักษณะที่สวยงาม มีขนสีฟ้า ใต้ขนจะเป็นสีทอง หน้าท้องจะเป็นสีทอง มันจึงมีชื่อว่าบลูโกลด์มาคอ นิสัยเป็นนกที่ขี้อ้อน ขี้ประจบ ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาให้ก็ไม่ควรเลี้ยงนกชนิดนี้ เพราะว่ามีความรักเจ้าของสูงมาก มีความฉลาด สามารถให้ปั่นจักรยาน
หึ
สามารถ
มากัดดอก
ทำให้ชุดบาสก็ได้ เข้ากับทุกคนได้ดี เข้ากับคนในครอบครัวได้ดี เป็นนกที่สามารถฝึกบินอิสระได้อย่างคล่องแคล่ว บินอิสระได้ดี พูดก็ได้ อาหารนกแก้วบลูโกลด์มาคอ ส่วนมากจะเป็นถั่วต่างๆ อย่างเช่นถั่วลิสง วอลนัท ส่วนผลไม้จะเป็นแอปเปิ้ล แครอท แล้วก็ผลไม้ต่างๆของไทย ส่วนมากเงาะก็กินได้ ใครที่คิดจะเลี้ยง ก็ต้องเตรียมทุนให้ดี เพราะว่านกแก้วบลูโกลด์มาคอจะมีราคาอยู่ที่ 35,000 ถึง 39,000 บาท ชนิดไซส์ขนพาย อย่างโตไปแล้ว อายุ 1 ปีขึ้นก็ราคาอาจจะถึง 50,000 ก็แล้วแต่เจ้าของจะขายนะครับ เพราะว่ากำหนดราคาไม่ได้แน่นอนอาหารลูกป้อนผมจะให้กินยี่ห้อของเคที่นะครับ เพราะว่าย่อยง่าย อึไม่มีกลิ่นเท่าไหร่ อึเป็นก้อน อย่างนี้ก็ต้องซื้อต่อไปครับของเคที่